สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ครูน้อยครูตุ๊พาเลาะ มื้อนี้เฮามาพ้ออีกกันอีกแล้วตามสัญญาเด้อค่ะเด้อ เฮายังอยู่ในช่วงของการเที่ยวชมเฮือน วิถีชีวิตไทบ้านไทขอนแก่นอยู่ ในประเพณี งานไหมของจังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ครูน้อยครูตุ๊ก็สิพา เอฟ ซี เลาะเบิ่งบ้าน ที่เฮาบ่ทันได้ชมอีกหลายหลายหลัง พร้อมยังค่ะ พร้อมแล้ว ตามครูตุ๊มาเลยเด้อค่ะเด้อ มาตามมาเลยค่ะ อ่า อันนี้เฮาก็สิ ชมเบิ่งเฮือน ของไทยซำสูงก่อนนะคะเนาะเป็นของอำเภอซำสูงค่ะ อ่ะเข้าไปเบิ่งในบ้านกัน อ่ะประตูบ้านประตูบ้านอยู่ทางพี่ค่ะ ประตูซุ้มเลยอ่ะอืม เดี๋ยวเบิ่งทางหน้าก่อนโอ้ยทางหน้าก็ปลูก สวนผัก ผักขะแยงผักแพรว ปลูกไว้หน้าบ้านเนาะค่ะ กะหล่ำค่ะกะหล่ำ ไป ปะโถเฮือนนี่มีจักรยานเก่าจักรยานห่าง บีบบ่ดัง แต่ก็บ่ดังค่ะ เป๊กเป๊ก จักรยาน จักรยานผู้ชายผู้หญิงสิปั่นลำบากอยู่ค่ะนี่เพราะว่ามันมีคาน อ่าเขามานะ บ้านซำสูงมาแล้วเฮือนซำสูงมาแล้วนะคะดูบริเวณทางเขาหัวบ้าน ตามเคยค่ะ องค์ใหญ่องค์มังกร นะคะเนาะ อ้าวเบิ่งลักษณะของเฮือนเด้อค่ะเด้อ เป็นเฮือนสูง มีตารางมีตะลุมเขาเอิ้นตะลุมค่ะ อ่ะไป ไปเบิ่งเฮือนยกสูง เดี๋ยวเราไปเบิ่งรอบบริเวณบ้านก่อนนะคะเนาะผมดูมาเบิ่งสวนครัวสวนหัวสวนครัวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อ่าเห็นบ่ค่ะ ไทบ้านตะกี้เพิ่นก็สิปลูกสวนครัวหัวกินได้นะคะเป็นผักกินในครัวแลงครัวง่ายเฮานี่ล่ะ โอ้ยมีปองเอี่ยม <coughs> โอ้ยว่าแม่นส้วม บ่แม่นตัวนี้ อ่ะตลาด เห็นบ่ค่ะ ว่าแม่นส้วมบ่แม่นไหมค่ะอืมโอ้เป็นตาอยู่เนาะเฮือนนี่เนาะ เพิ่นว่า คิดฮอดเขาให้ไปหาเขา คือฮอดเฮาให้ไปซำสูงมานะ อันนี้คืออันทั่วๆไปของ ตารางเฮือนตะลุมเฮือนของไทยซำสูงนะคะเนาะ มามาเขามาเบิ่งเขามาเบิ่งตาราง เนาะค่ะนะเออมาเบิ่งตารางโอ้ยเบิ่งกี มีกีตำหูก ปาดพะนะ เพิ่นมามุมท่อรักพะนะ อืมกีตำหูก ปาดโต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  ตำหูกตำหูก โอ้ หน่อยเฮ็ดตักออกอยู่พะนะ โอ้ยมีตัวสวยมีหยังพร้อมเรียบร้อย อันนี้สำหรับท่อ ผ้าพันข้อหน่อยตัวนี้ นะคะเนาะโอ้ยมีแอ่งน้ำ พัดวี แต่อยู่ไส้ใหญ่ เบิ่งทั้งพุ่นนะพอมุมทั้งพุ่นเนี่ยมีมุมไส้ใหญ่พร้อม เป็นตะยู เฮือนยกสูงสูงโปร่งเป็นตะยูค่ะเป็นตะยู อ้าว ประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงาม ตาหมาก โอ้ยไม่แมนตาฝ่าย ฝ่ายเตรียมไว้ ตำ อ่า
บันไดมันขึ้นได้สองทางเนี่ย
โอ้อันนี้ลักษณะพิเศษ บันไดขึ้นได้สองฝั่ง ขึ้นด้านพุ่นลงด้านพี่ขึ้นด้านพี่ลงด้านพุ่นก็ได้ค่ะอ่า ลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งหูบ่ ขึ้นบันไดมาเร็วเบิ่งดูเบิ่งดู เดี๋ยวถอดเกิบกันเด้อ แขกไปไทมาหรือไทเฮือนเมื่อย อันนี้ลักษณะพิเศษ มีแอ่งน้ำไว้ตรงบันไดขึ้นเฮือนเลย แอ่งน้ำเย็นๆโอ้ยน้ำกินเย็นๆนั่นน้ำเต็มสำหรับต้อนรับแขกต้อนรับไทเฮือนเบิ่งดู อ่า บันไดด้านเดียวกันอ่ะขึ้น ขึ้นเทิงเฮือน เปลี่ยนเพิ่นดีดีเบิ่งเปลี่ยนดู แข็งแรงขนาดเลย แข็งแรงขนาด ไป อ่ามาขึ้นมาเบิ่งลักษณะของเฮือนเนาะค่ะเนาะมามามาตาม ตามครูตุมาเลยค่ะ เฮาสิพาเบิ่งเฮือนครัวก่อนค่ะมาเขามาเบิ่งเฮือนครัว ขอรอ เบิ่งอันนี้ เพิ่นเอาบักน้ำใหญ่เฮ็ด นี่ บักน้ำใหญ่เฮ็ดแล้วก็ สานไม้ไผ่ห่อ โอ้บักน้ำ รุ่นใหญ่เลย เฮือนครัวเป็นผัก สังเกตเบิ่งเพิ่นอันนี้ไว้ เฮ็ดหยังเฮ็ดไว้เพื่อว่าเวลาลมมา ลมสิลอดผ่านอยู่เทิงเฮือนก็สิเย็น ภูมิปัญญาไทยชาวบ้านเฮา ปาดมีอูมีหอแหกเตะกระโปเต็มเลยผู้เด้อ นะคะ หม้อแนวอยู่แนวกิน หุงข้าวกะหุงหม้อดินเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดต้ม กะหม้อดิน โอ้ฟืนฟืนฟืน มีฟืนพร้อม อ้ายกระบัวน้อย อีพออีพอ พอกูน้อย มีอันนี้พร้อมแน่นี่นี่ แต่กี้พระเขาตวงข้าวสารเนาะ เนี่ยเนี่ย
ขายข้าวเป็นถัง
เออเป็นถังเป็นถัง หาบ่มีอีกแล้วซุมื้อนี่หาบ่มีอีกแล้ว โอ้ ตู้กับข้าวโบราณห้ามเคลื่อนย้ายพะนะ บ่อยากบายเพิ่นบ่ให้เคลื่อนย้ายเพิ่น เฮือนสู่หลัง โบมใส่ข้าว อ่าแป้นเหลื่อมๆ อ่าอ่ะ มาเบิ่งอูน้ำนะพี่ โอ้นี่ตะเกียง อูน้ำกินมุมนี้ก็มีมีไส้พร้อม เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ อ่า คู่หยังก็คู่ขี้
คู่ออมคู่ออม
คู่ออม ไอจะใส่ปลาทางปลา
หางปลา
แอ่งน้ำกิน กระบวยพร้อม พอพอพอ อันนี้เข้าไปจะใส่ ใส่
บังทิ้งเขาเอิ้นบังทิ้ง
บังทิ้งโอ้บังทิ้งโอ้บังทิ้งเอิ้นมาถือน้ำเพิ่นคือกัน มองเข็นฝ่ายเนี่ยแมลง อันนี้ก็มองนั่งเข็นฝ่ายเข็นได้ วัก มาเบิ่งในเงินมาเบิ่งในเงิน วิทยุทรานซิสเตอร์ โอ้ยสร้างหาได้หามีแต่เบิ่งดู ป้าดมันไปหามาแต่ใส่ป่ะนะ โอ้ และที่สำคัญคือพ่อเอ้ย รูปพ่อหลวงเฮาค่ะ รูปพ่อหลวงเฮา อืม รูปที่มีทุกบ้าน อันนี้ หลายคนสิบ่เคยเห็น เห็นบ่คะนี่แม่หยังเนี่ยหูจักบ่
ตู้ทั้งทั้งตู้ทั้งเตียง
ตู้ เป็นตู้ก็ได้เป็นเตียงก็ได้ ซุมื้อนี่หาบ่มีแล้วค่ะนี่ข้างในนี่สิใส่เก็บของ ข้างเทิงนี่ใส่เป็นเตียงนอนเตียงนั่งได้เลยโอ้เนาะ ป้าแต่ ปีสามห้าตู้นี่ตู้โบราณ ค่ะคุณพ่อ สักการะพระ หมองนอนเพิ่นสิเอาผ้าใบหัวหิ้งที่นอนเนาะค่ะ อืม หิ้งที่นอน
ไป
มาตามมาอีกค่ะ หน้าต่างเปิดได้รับลมเย็น
อันนี้เป็นบ้านของอำเภอใดก่อนเนี่ย
อำเภอซำสูง
ซำสูง
เฮือนซำสูง
อืม เออ
เป็นกิ่งอำเภอเนาะกิ่งอำเภอซำสูง
เป็นอำเภอเบิดแล้ว
เจ โอ้ นอกสั้น นอกสั้นกว้างเนาะ โอ้ยงามหลายงามแฮงงามหลาย โคมไฟนี่ยามมื้อแลง เป็นตะยู โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนงามคักพุ่นน่ะ อ่าเบิ่งสมุม เปิดไฟแล้วแฮงงาม มื้อนี้เปิดไฟแล้วเฮือนแต่ละหลังงามงามค่ะ อ่า
ข้าวสาร
อันดอกอันอันนั้นตัวนี้ อิหยังดอกขี้กาก
ดอกขี้กาก
ดอกขี้กากเก็บมาแต่หน้า โอ้ยงามงามงามเป็นตะยู อ้าวเบิ่งสมุมสุเกียเด้อพอ นี่แม่มักนี่แม่ มักมองเองน้ำขึ้นบันไดนี่แม่ โอ้สะอ่อนสะอ่อนค่ะเป็นตะเบิงตะเบิงมาเด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่บ่ได้เห็นนี่มาเที่ยวมาชมเด้อค่ะ เอฟ ซี เอ้ย อ่าไป ไอ้เบิ่งหลังต่อไปค่ะ งามเฮือน ต่อไปเฮาก็จะเบิ่ง
ปิดคลิปก่อน ปิดคลิปนี่เลยมันสิบนาที
อ้าว
เป็นยังไงเบิ่งแล้ว
เป็นไดค่ะ เอฟ ซี งามคักบ่เฮือนไทยเฮือนวิถีชีวิต ไทยโบราณของคนขอนแก่นตะกี้งามบ่สะอ่อนบ่สะอ่อนแฮงแฮงเห็นแล้วก็จะเป็นงามงามคักงามแน่เป็นตะอยู่ตาเศร้าเนาะค่ะเนาะอ่าเบิ่งว่าเบิ่งภาพส่วนรวมเปิดไฟให้งามค่ะนะคะ เดี๋ยว มื้อนี้แม่ครูตุสิพาเบิ่ง บ้านซำสูงซะก่อนใน อี พี ต่อไปเฮาก็จะเบิ่งหลังของบ้านอำเภอต่อไปเนาะค่ะเนาะอ้าว อ่ะเห็นบ่ค่ะ มานั่งเศร้าเมื่อยก่อน
พอกันอีอีพี่
เจอกันใน อีพีหน้าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกันส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะ เอาไป